สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนะครับกับทีเด็ดหนึ่งตัวหน้าคลิปกับฟุตบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็ช่วงนี้ถือว่า สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบฟุตบอลสกอร์สูงนะครับผมว่าหวังว่าวันนี้จะมาดีนะครับผมใครที่สนใจนะฮะสามารถร่วมเล่นก็ได้นะครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับก็สามารถสมัคร มีโปรสิบรับร้อยนะครับใครที่สมัครใหม่นะครับก็แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube นะครับมาจาก YouTube ทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษ ให้ครับก็คือฝากแค่สิบนะครับรับ หนึ่งร้อยทันทีนะครับผม โอเคครับตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะฮะก็เมื่อวานก็เสียอีกหนึ่งมุมนะครับในฟุตบอล ฮอลแลนด์เอสเตลีกนะครับหรือจูบิเลลีกครับโฟเดนดัมชนะเดนบอส สามศูนย์ นะครับ เมื่อวานเนี่ย สามจุดสองห้า นะครับเดนบอสยิงไม่ได้เลยครับนะถ้ามาสักลูกนี่ก็ได้เฮไปแล้วครับ ก็ โฟเรนดัมชนะ สามศูนย์ นะฮะก็เสียไปมุมหนึ่งนะครับส่วนวันนี้เนี่ยตัวที่เลือกมาครับเป็นฟุตบอลกาโชซินาอิตาลีครับเตะสามทุ่มครับซามโดเรียกับเวโรนาครับตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปเนี่ย เสมอเวโรนานะครับเสมอเวโรนานะครับ ถ้าดูจากน้ำเนี่ยสวิงนะ จากตอนแรกเนี่ยเสมอซามโดเรียนะครับกลับมาเสมอเวโรนานะครับผม อันดับนะครับซามโดเรียเนี่ยอันดับสิบหกนะครับอันดับสิบหกส่วนเวโรนาเนี่ยอันดับเก้านะครับ ก็สิบสามนัดยิงได้สิบเจ็ดเสียยี่สิบห้าครับในบ้านนี่เป็นไงยิงได้เก้าเสียสิบหกนะครับส่วนเวโรนานะครับเป็นไงสิบสามเกมยี่สิบเจ็ดนัดอ่ะขออภัยสิบสามเกมยี่สิบเจ็ดลูกเสียยี่สิบสองนะครับเกมเยือนเล่นไปหกเกมยิงได้เก้าเสียสิบเอ็ดนะครับ ซามโดเรียเนี่ยเป็นทีมที่ต้องบอกว่า ช่วงหลังนะครับ สูงบ่อยนะครับแล้วก็สถิติคู่นี้การเจอกันสามเกมหลังก็สูงนะครับ สามเกมหลังก็สูงนะครับซามโดเรียเนี่ย เกมแรกอ่าเกมล่าสุดเนี่ยต่ำนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสูงมาทุกเกมเลยนะครับสูงมาตลอดครับสำหรับซามโดเรียแต่พอชนะเนี่ยต่ำเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่า น่าจะมีถึงสามลูกได้ครับคู่นี้นะครับเพราะว่าเวโรนาในช่วงหลังเกมรุกพวกเขาก็มาตลอดนะครับ ก็ยิงได้ครับ สองหนึ่ง ครับ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่ง ในบ้านค่อนข้างดุแต่เกมเยือนเนี่ยก็ยิงได้นะ สามสอง อะไรเงี้ย นะครับ ก็ดูแล้วน่าจะมีสกอร์ครับสำหรับเวโรนานะครับอาจจะมีถึง สองหนึ่ง ครับ สองหนึ่ง สามหนึ่ง เป็นไปได้นะครับ นะดีไม่ดีอาจจะจบตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยนะคู่นี้นะครับ สถิติสูงต่ำนะครับ ก็ซามโดเรียเล่นในบ้านครับสูงไปสี่ต่ำหนึ่งแล้วก็ยกไปสองนะครับ ส่วนเวโรนาครับสูงสามต่ำสามนะครับ นะสูงสามต่ำสาม ก็ถือว่าเป็นตัวที่เลือกมาในวันนี้ครับฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซามโดเรียกับเวโรนาครับ สองจุดเจ็ดห้า ครับเชื่อว่าคู่นี้แตะสามลูกได้ครับ ใครคิดเห็นเป็นไงก็สามารถนำไปต่อยอดกันได้ครับชอบเหมือนกันก็ตามครับชอบไม่เหมือนกันก็สวนกันได้นะครับผมแต่ใครอยากจะพูดคุยกันเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้าตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับก็ไป พูดคุย กันได้ในกลุ่มด้วยนะถ้าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ